Yeah, it's that Z Super no Shima flow. Yeah, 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 yeah. It's that Z Super no Shima flow. Yeah, yeah, yeah.
โอเคครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นคลิปแบบเรียวๆที่ผมตั้งขึ้นมานะเพราะว่ามันผมอัดในช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าซึ่งเป็นเพิ่งเข้าไปเปิด ที่แบบว่าเข้าไปในเจอเรียวๆคนฟาร์มจริงๆนะครับผมซึ่งเข้าไปเจอจริงๆคนฟาร์มจริงๆนะ ซึ่ง เนี่ยในคลิปเนี่ยคือแอดไม่ได้ซับของไม่ได้อะไรให้ไปแจกผู้เล่นใหม่คือของทั้งหมดที่ผมฟาร์มมาเองแล้วขอผมเอามาแจก โดยใจผมเองนะครับผมโอเคเอาไปรับชมคลิปกันเลยครับไป โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนครับผมนี่ผมช่องดินปืนนะครับผมเอาละ วันนี้ผมจะไม่ทำคลิปโปรโมทเซิร์ฟหรืออะไรไม่คลิปเดินเล่น ผมจะมา ดูว่าคนฟาร์มตอนเช้าเขาได้อะไรกันนะครับผมซึ่งผมตอนแรกนี่ผม ตอนช่วงแรกผมลืมถ่ายคลิปนะ เพราะว่ามันมีคนอยู่คนหนึ่งฟาร์มดึกมากตีสี่ถึงตีห้านะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงสี่สิบแปดแล้ว ก็ถือว่าเช้าอยู่นะ ก็ถือว่าอาจจะสายๆแหละสำหรับคนตื่นเช้านะ โอเค ผมก็ไม่รู้ว่าแล้วคนนี้เขาชื่อว่า สาม เอ็น เอส ที นะ ก็มาดูว่า เขาจะ แอดอะไรเขาจะได้อะไรหรือเปล่า ซึ่งถ้าเขาไม่ได้อะไรจากการที่เขาฟาร์มนะเดี๋ยวผมจะให้ของเขาแล้วกันเป็นการตอบแทน ซึ่งมีเคสหนึ่งแล้วครับผมก็คือมาตอนตีสี่ตีห้าผมเข้ามาในรอบนึง ผมก็เจอคนฟาร์มอยู่นะซึ่งผมก็ได้ทำการตอบแทนค่าฟาร์มของและค่าเล่นอะไรนะ อันนี้คือเรียวๆนะครับไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยนะครับผมก็คือ ลงมาเห็นคน on อยู่ก็เลยเข้ามาดูว่าที่เขาฟาร์ม airport แล้วเขาได้อะไรบ้างนะ ซึ่งเขาไม่ได้อะไรเลย ผมก็จะ เอาของให้เขาเท่าที่ผมมีนะครับซึ่งว่าผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมก็คือ มีพอเล่นพอมาก็คือแบ่งให้คนอื่นเล่นบ้างประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวผมก็ขอเจอเรื่องพอดี ผมก็ขอขับรถไปหาเขาเลยแล้วกันนะ เพื่อที่จะเอาของเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปที่เซฟโซนเลยเพื่อที่จะเอาของมาให้เขานะ ดูว่าผมให้อะไรบ้างนะก็เป็น ชุดยิงอะไรเล็กๆน้อยๆผมสำหรับคนที่ผมก็เพิ่งฟาร์มเพิ่งรายได้เหมือนกันนะก็ถือว่าค่าตอบแทนให้เขาก็ควรฟาร์มนะสำหรับ ที่ฟาร์มไม่ได้เลยทั้งมันนะมันจะได้หรอวะ เนี่ยโอเคก็ถือว่าเป็น ได้คลิปแล้วกันนะทำคลิปให้แล้วก็ได้ของได้ ให้คนอื่นที่เขาฟาร์มก็ได้ด้วยนะเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่นะผมก็คือมีคนเล่นประมาณหนึ่งก็แหละนะว่าคนที่เขาเข้ามาฟาร์มอะไรกันก็ถือว่าเยอะอยู่นะก็ถือว่าเวลาเล่นไม่ตรงกันบ้างก็ถือว่าคนไม่เยอะไม่น้อยนะครับ ถือว่ามีพอเล่นพอยิงอยู่ประมาณหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะขับไป airport แล้วก็จะเอาของในกระเป๋าไปใส่ตัวไปว่าจะให้เขานะ เขาฟาร์มมาได้อะไรบ้าง นะสำหรับ ที่เขา อันนี้ไป เดี๋ยวฟาร์มมาเขาอาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะครับผมก็ขอขอบคุณทั้งใจสำหรับใครที่มาเล่นเซิร์ฟเรานะครับผม ซึ่งเซิร์ฟ Infestation MADZ นะครับผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่แนวเกาะเหล็กนะครับผมไม่มี ห้าสิบ ไม่มีชุดถึกครับ เป็นแบบ real timing เลย แล้วก็ของ drop ก็จะไม่ drop ยากครับผมเพื่อที่จะให้ แบบไม่หัวร้อนเกินไปนะ ไม่หัวร้อนเวลาของตกผมก็จะมีกระเป๋าประมาณเท่านี้นี่กี่โลวะนี่ก็เปิดไอ้ drop ได้นะครับหกสิบโลเอามา เอาหกสิบโลให้เขาไปหนึ่งชุดแล้วก็ในตัวของไม่เยอะนะครับผมของผมไม่เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ก็มีพอเล่นบ้างก็จะให้เขาบ้างครับ ก็จะแจกให้คนบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับโอเคผมก็จะให้เขา ให้เขาไปนี่คือฟาร์มจากบอสได้ทั้งนั้นเลยนะครับผม โอเคนี่คือจะให้บางส่วนนะ โอเคไปประมาณนี้แล้วกัน นะก็ถือว่า ยิงยากอยู่นะกว่าจะที่จะได้มาพวกซิกพวกฮันนี่ฟาร์มาคิวแชทพวกนี้ แอล เอส มีปะไม่มีเดี๋ยวค่อยให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันเวลาที่เขากลับมาเซ็ต เราจะไปแจกของเขาเลย ของในตัวก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวมีอีกรอบนึงเนี่ยถ้าเขากลับมาเซ็ตนะผมให้อีกรอบนึงนะ ก็คือว่าแจกให้คนเล่นไปนะครับผมผมก็ไม่ใช่แอดมินอะไรนะครับผมขอบอกไว้ก่อนเพราะว่า ก็เป็นแบบ real ๆเลยกันถ่ายคลิปแบบนี้ real ๆเลยแล้วกันเพราะว่าไม่มี make ขึ้นมาไม่มีคอนเทนต์นะครับผมก็คือเข้ามาเห็นฟาร์มก็จะแจกของไปตามระเบียบ <laughs> ไปตามระเบียบดิก็ที่ว่าเขาฟาร์มคนที่ไหนนะ อาจจะฟาร์มตอนเช้าอาจจะตื่นฟาร์มก็ได้ก่อนไปทำงานอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมเข้ามาตอนนี้ผมเจอคือผมอยากแจกครับผมก็เลยอยากให้คนมาเล่นนะครับ เอาของไปขายบ้างของก็มีราคาไม่เยอะนะครับผมไม่เยอะเหมือนเซิร์ฟอื่นนะครับแต่ก็ พอแบบ เอาไปขายแล้วก็ได้ เอาเงินมาหมุนเวียนในชีวิตเขาอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าผมจะให้ snipe เข้าไปมันก็ยังไม่ถึงนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวดูคอนเทนต์ต่อไปผมอาจจะแจก snipe หนึ่งในตัวผมหนึ่งกระบอกด้วยกระบอกแรกในเซิร์ฟนะครับผม คือฟาร์มมาอย่างยากลำบากมากสองวันติดกว่าจะได้มา โอ้ยเหนื่อยแทบตายครับผมยิงบอสอ่ะ โอเคแล้วผมจะตัดไปตอนที่ไปเจอเขาเลยแล้วกันไป โอเคทุกคน ก็ตอนนี้ก็ถึง airport ที่เรียบร้อยครับผมดูว่าเขาจะฟาร์มได้อะไรบ้างนะ เราเราก็จะเปิดไมค์คุยกับเขานะแบบ real ๆเลย เอาเลยเริ่มฮัลโหลครับ นาย ฮัลโหล
อ่า
นายเพิ่งมาเล่นใหม่เหรอครับนี่เดียวเลยนะ
ใช่ครับ
อ๋อนายนายเล่นแต่กี่โมงอะ
ฮะ
นายนายไม่เล่นตั้งแต่กี่โมงอะ
เพิ่งมาเล่นเลย
เพิ่งเพิ่งมาเลยเหรอ
ใช่
อ๋อได้อะไรบ้างในตัว
ไม่มีอะไรเลย
อะไรเหรอ
มีบอสข้างเนี่ยตีฟาร์มไม่ได้ด้วย
อะไรนะ
มีบอสอยู่ข้างๆเนี่ยฟาร์มไม่ได้ด้วย
อ้าวโอ้เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว เดี๋ยวเรายิงบอสให้เดี๋ยวช่วยยิงบอสนายไม่มีของอะไรเลยเหรอ
ไม่มี
โอ้เราเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาเราดูว่าคน on ในเซิร์ฟเท่าไหร่เราเจอนายคนแรก
เพิ่งสมัครเพิ่งโหลดเลย
โอ้ตามตามมาจากไหนเหรอ
ฮะ
ตามตามเว็บมาจากไหนเหรอตามตามเซิร์ฟเนี่ย
ไปโปรโมทไง
โอ้เว็บโปรโมทอีกอะ โอ้โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์บอสกัน เดี๋ยวนาย trade เราหน่อยดิ
กดไปแล้ว
เอ้ยไฟมันเทรดไม่ได้นอกจากทำไมวะมีปืนยิงบอสปะ อ่าเอ้ยได้นี่หว่า
มีแค่ปืนที่ถืออะมีแค่ปืนที่ถือนะ
เก็บของเก็บของ
เก็บไงโอ้โหไม่มันเก็บมองไม่เห็น
แป๊บแป๊บแป๊บ นี่คือบางส่วนนะครับที่ผมจะให้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีครับเดี๋ยวเรายิงบอสให้แป๊บนึงเอ้ยเดี๋ยวเอาปืนมายิงเองดีกว่าเพื่อน อ่ะใส่กระสุนไปแล้วเอาไปยิงเลย
ยิงยิงเลย
เอ จี ยิงแรงเลย
ยิงเลยยิงเลยผม
ของจริงแล้วก็ โอเคตายละ เดี๋ยวได้ได้แค่พี่ก่อนก็ได้เพื่อนได้ได้แค่พี่ก่อนก็ได้เรามาคุยกัน
ผมครับผมครับผม
โอเคนี่ก็เป็นผู้เล่นแบบเพิ่งเข้ามาครับผมก็คือเว็บโปรโมท เว็บถ้ามาจากเว็บโปรก็กำลังจะดูว่าเว็บคืออะไรเว็บก็คือเว็บ Play Server ครับผมเป็นเว็บที่จัดอันดับของ เซิร์ฟ WarZ ทุกเซิร์ฟเลยนะ ถ้าใครเอาลงก็จะติด rank ผมน่าจะคร่าวๆว่าเซิร์ฟเนี้ยน่าจะเป็น rank สามมั้งนะ rank สาม rank สามของ Play Server นะครับผมก็คือจัดอันดับ ของคนที่ เข้าเล่นมากที่สุดหรือว่าคนที่แบบอยากน่าเล่นมากที่สุดก็คือติดหัวใจกดหัวใจคนละหนึ่งคนละยี่สิบหัวใจก็คือน่าจะเว็บน่าจะเซิร์ฟนี่น่าจะได้ไปประมาณเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวรอดูว่า เขาจะรู้สึกไงเวลาที่ผมให้ของเขานะพอเขาเพิ่งฟังเขาไม่ได้อะไรเลย เขาได้เสียตัวละครเสียเงินซื้อตัวละครนะ น่าจะไม่มียาให้ด้วยเลยนะนะของเอาใส่ตรงนี้นะ โอเคนี่เป็นเรียวๆเลยนะผมคือเขาเพิ่งโหลดมาเล่นเลยนะโอเคผมก็จะแจกของผู้เล่นเอาอะไรคนนี้ถือว่าโชคคนเป็น คนที่โชคดีคนที่สองสำหรับ วันนี้นะครับผมตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงห้าสิบเจ็ดนะครับผมคนนี้เป็นคนที่สองนะคนแรกผมไม่ได้ทำคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับผมคนแรกผมให้ของไปเยอะมากกระเป๋าหกสิบโลก็คือเปิดจาก airdrop ได้แล้วก็ชุด heavy suit ครับเปิดจาก airdrop ได้เท่านั้น <laughs> โอเคคนนี้ผมว่าในครั้งผมมีเหลืออะไรผมก็จะเอาให้เขาเลยกันเอาแบบเรียวๆเลยนะ เดี๋ยวรอให้เขาเคลียร์ผิดก่อน ผีก็ประมาณนึงครับผมแล้วก็ผีก็ผีตัวแปดนะทำไมสำหรับที่ใครอยากเล่นนะผมก็คือมีทางเว็บเพจเซอร์ก็คือทั้งแชร์กลุ่มด้วยแล้วก็ทั้งโปรโมททางยูทูบแล้วก็แฟนเพจด้วยแล้วก็ทางสตรีมเมอร์นะครับสำหรับทางสำหรับเซิร์ฟเซิร์ฟมาสี่พิเศษมาสี่ครับเซิร์ฟเวอร์แนวกอเหล็กนี้นะครับผม เดี๋ยวรอดูว่าเดี๋ยวจะเงินเงินไปเก็บเงิน มาคนเดียวเหรอครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อคือผมแบบ เพิ่งเพิ่งตื่นมาแล้วก็มาดูคนออนในเซิร์ฟอะ แล้วก็เห็นนายฟาร์มอยู่ผมก็เลยเข้ามา คุยเล่นกับนาย เพิ่งโดดเสร็จแล้วก็เพิ่งเข้ามาฟาร์มเลยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
มันไม่เห็นมีปืน drop เลยอ่ะผมไม่หาปืนยากอ่ะ
ไม่ drop ไม่ drop เลยเหรอ
ไม่เห็นมีเลย
บางเซิร์ฟรีหรือเปล่าเพราะว่า
ฮะ
ไม่ไอของในเซิร์ฟมันน่าจะเพราะว่ามันจะรีรีมันจะมีของในเซิร์ฟรีอยู่แล้วมันก็จะปรับ drop ใหม่อะ โอเคมีอะไรไหมไม่มี น่ะโอเคนายในตัวไม่ได้ไม่มีอะไรเลยใช่ปะ
ไม่มีเนี่ยมีแค่นี้แหละ
โอเคงั้นผมจะเอาของให้นายกันแทนกับที่นายเสียเวลาฟาร์มไป คือผมมาเจอผู้เล่นประมาณซึ่งผมเข้ามาเซิร์ฟประมาณสองรอบแล้วรอบนี้รอบที่สองรอบแรกผมเจอประมาณคนเล่นประมาณตีสี่ถึงตีห้า ขอฟาร์มอยู่ฟาร์มตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงตีห้าเรื่องเขาแบบได้ประมาณนึงผมก็เลยให้ของเขาประมาณ
ไม่พวกปืนมัน drop จากไหนอ่ะพวกปืน drop จากบอสอย่างเดียวเลยเหรอ่
เอ อ drop จากบอสด้วย drop จากพื้นด้วยแต่ส่วนมากพวกซิกพวกไอไมฮันนี่สกาฟาร์มเนี่ยจะ drop จากบอสมากกว่าถ้าเป็นสกาไข่เอ็มซีมาสดะพวกนี้เอ็มซีพวกนี้น่าจะ drop จากพื้นมากกว่า อ่านายไม่นี่นายไม่นี่มา
ผมไม่เห็นเลยมีแต่ bandage กับเนี่ย painkiller เนี่ย
อ๋อโอเคโอเคไปเทแล้วก่อนนะเดี๋ยวเราให้ เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่ นายมีกระเป๋าผ้าไหมเอ้ยเดี๋ยวเรากดเราซื้อเอง
เอ้ยไม่ผมว่าไม่พอไม่พอ
ไม่มีมีเนี่ยมีตังค์ในตัวเท่าไหร่
ดูยังไงอ่ะ
อ่าโอเคแป๊บนึง ผมน่าจะให้เขาที่สามหมื่นนะ
ดูยังไงว่ามีเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนะแป๊บ
กด เอฟ สิบ เอฟ สิบ ได้ เพราะว่าตังค์ผมก็เหลืออยู่มาเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปสี่หมื่นเลยแล้วกันนะคนนี้ ส่วนที่เหลือผมน่าจะให้เขา เดี๋ยวผมซื้อกระเป๋ามาเปลี่ยนก่อน อันนี้นายนายนายก็นายก็นายเอากระเป๋านี้ไป
ดูยังไงอ่ะดูยังไงอ่ะตังค์ในตัว
อันนี้เราให้กระเป๋านี้เพื่อน เปลี่ยนเลย
มันหาจากไหนอ่ะกระเป๋าพวกเนี้ย
กระเป๋ากระเป๋าพวกนี้ถ้าถ้านอกจากถ้ากระเป๋าพวกเนี้ยถ้านอกจากเนี้ยก็คือเปิด AirDrop เอาเพื่อนไม่มี drop ไม่มี drop จากบอส
อ๋อ
มันมันก็แรอยู่ประมาณนึงอะเพราะ AirDrop สุ่มไม่รู้มันจะได้อะไร
ตั้งแล้วผมจะตาม
อ๋อโอเคมา trade trade ไปก่อนนะเดี๋ยวไปแล้วกับเซฟเดี๋ยวเรามีของให้นายอีก เสียค่าเสียเวลาฟาร์มด้วย trade เรามาเลย trade ได้ปะ เดี๋ยวพาของเราเราพาของเก็บ
แค่นี้ก็พอแล้ว ผมแค่หาปืนมาฟาร์มเฉย แค่นี้ก็เยอะแล้วครับ
เอ้ยน้ำหนักเกิน <laughs> เอา
เอาเอาออกได้ปะเอาฮันนี่ไม่ต้องไม่ต้องเอาฮันนี่มาก็ได้ครับเอาแค่พวกข้างบนก็ได้
นี่นี่ เอาไว้เอาไว้เพื่อหญิงด้วย ไม่ได้เหรอน้ำหนักเกินเหรอ ปืนมีปืนยิงบอสปะ
เตือนวะ
เดี๋ยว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 ไป
ปืนยิงบอส
save เดี๋ยวของมากลับกลับ safe กัน อ๋อเกินอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ที่ safe
เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้ว
โอเคปะเดี๋ยวกลับ safe กันเพื่อน
กับเซฟยังไงอ่ะ
ไปดิปะขับรถดิ
ไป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 
ไอไอเก็บไอมาได้ ปะ เจอจากเว็บใช่ปะ
กับเซฟ
อ๋อไม่ไม่เจอเจอเจอเซิร์ฟจากเว็บใช่ปะ
ได้ครับดิ ใช่ใช่ใช่เว็บโปรโมทอ่ะ
เออมีสองคนนะที่ที่ที่มาจากเว็บอะสองสามคนนี่แหละมั้ง ปะปะปะเราพาไปเสร็จมานี่นี่ เดี๋ยวไปเอาของที่ safe อีก เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ safe เลยแล้วกันนะเผื่อมีอะไรข้อมูลอะไรที่ผมพูดคุยกับเขาอีกเดี๋ยวผมจะตัดลงในคลิปนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอขับรถกลับ safe แป๊บนึง โอเค มันจะมี บอสดำด้วยนะเพื่อน บอสดำบอสแดง
บอสดำ
ใช่ใช่ใช่
บอสดำบอสแดงคือที่ไหนอ่ะ
บอสดำก็คือเดลต้าเดลต้าตรงเนี้ยตรงขวาล่างอ่าอ่าโอเคเดลต้าทาวเวอร์สเตชันอ่ะ
มันคืออะไร อ๋อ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  แต่มันอยู่แบบมันอยู่แบบไหนอ่ะ
มันอยู่มันอยู่มันเกิดกลางเมืองเลยเดลต้า แล้วก็บอสแดงน่าจะอยู่กินวูดสเตเดียมแล้วก็ชิงช้าสวรรค์สองตัว โอเคนะเดี๋ยวไม่ได้เอาของกันนะเอาแล้วให้ของ
บอสดำอยู่ตรงไหนนะ
อยู่เดลต้าอยู่เดลต้าเพื่อน
เดลต้าอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวบอก อยู่ตรงไอ้เนี่ยขวาขวาของ safe ไปปะเดลต้าพาร์คอะเดลต้าพาร์ค
อ๋อ
แลนเกต
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าโอเคตรงนี้เลยบอสดำใช้เฉพาะเฉพาะลูกซองยิงนะ มันถึงจะได้โอเคไม่ได้มาเอาของกันมาเราให้
แล้ว บอสแดงนะบอสแดงตรงไหนนะ
บอสแดงอยู่กินวูด map กินวูดมันจะเป็น official ห้องแรกเลย map แรกเลยห้องแรกเลยก็คือห้องหนึ่งกินวูดแล้วก็มีพรีเมียมห้องหนึ่งกินวูดอย่าอย่าไปเข้าผิดนะ
อ๋อ
มีมีมีเป็นมีพรีเมียมกับกินวูดดูดูชื่อ map อะ
โอเคโอเคโอเค
อ่ะโอเคมานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน เดี๋ยวเราให้ของไว้เล่น เทรดเราเลยเพื่อน โอเคนี่ก็เป็นของส่วนหนึ่งครับผมที่เขาที่ผมจะให้เขาไปเล่นนะก็คือเดี๋ยวนึงนะนี่ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะเอาน้ำหนักเต็มเหรอเก็บเก็บของกันไหมเก็บของยังเก็บของในตัวยัง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเคทำไมน้ำหนักเกินวะ ได้ยัง
เดี๋ยวเก็บยาแป๊บเก็บยาแป๊บ
โอเคครับ
เดี๋ยวน่าจะได้แล้วนะ อ๋อมันเกินมันเกินมันมากระบอกหนึ่งเกินมากระบอกหนึ่ง
อ๋อเกินโอเคโอเค ไอ้กระเป๋านายกี่โล เราให้ตอนนี้หกสิบเออหกสิบเกินได้ไงวะ
หกสิบ นี่ห้าสิบแปดเนี่ย
อ๋อโอเคเก็บก่อนเก็บก่อน นี่ก็เป็นของส่วนหนึ่งที่ผมจะให้เขาไว้เล่นนะครับผมก็คือ น่าจะเป็นพวกนี้แหละอ่ะให้ไป อะไรอ่ะ มีมีมีปืนยิงบอสอยู่ไหม
ต้องมันยิงบอสคือปืนอะไรอ่ะ
ป้าเชงพวกพวกเนี้ย เอาเทมาเทมา
เกิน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 
เกินเหรอ ได้ยัง
เกิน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 กระบอกหนึ่ง
โอเค
โอเคได้แล้ว
โอเคครับ มียาปะ
มีมียาดอกอะเต็มเลย
เดี๋ยวเรากดยาให้เรากดยาให้แป๊บนึง เราจะกดยาให้เขาเลยครับก็คือเอาไว้เขาให้เขาเอาเอาไว้เอาไว้ยิงเอาไว้เล่นนะครับผมเอาไว้ปั๊มยาไว้ยิงบอสนะ สำหรับ ผู้เล่นใหม่นะครับผม ผมก็จะทำไม่ได้ไม่ใช่คอนเทนต์เลยนะเรียวๆเลยก็คือเจอปุ๊บแจกปั๊บเลยนะ ไม่ได้ผมไม่ได้ได้ซับของจากแอปนะครับผมแอปได้ซับของให้ผมมาแจกคนอื่นนะคือนี่ของทั้งหมดก็คือผมฟาร์มมาล้วนๆเลยนะครับ ก็คือบอกไว้ก่อนเผื่อเข้าใจผิดกันนะครับเพราะว่าหาซับของแจกคนอื่นนี่คือของที่ผมฟาร์มมาก็อยากให้เขาครับผมเคยฟาร์มแล้วมันได้ยาก ผมก็เลยเออแจกแจกให้เขาไปแล้วกันให้เขาไปเล่นไปยิงนะ แป๊บนึงนะสักครู่นะ โอเคป่ะเทมา
โอ้ย
เอาเอาเอาไปเล่นเลยครับไปเล่นเลยครับ
โอ้เยอะ
เดี๋ยวเผื่อยิงด้วยเผื่อมีคนมายิง เอาเผื่อไว้ยิงด้วยแม็กผมมีเยอะไหมแค่นี้นะ เทไปเลยครับ เอาไปยิงคนล็อกกี้เผื่อมีคนอยากยิงเผื่อนายอยากยิง เดี๋ยวเราส่ง
ไอ้ดี เอ็ก ดี เอ็ก นี่ต้องต้องต้อง drop อย่างเดียวเลยเหรอเอ้ยซื้อ drop ได้ปะ
เด็ก เด็กนี่ drop อยู่แต่มันยากอ่ะส่วนมากอันนี้อันนี้ผมซื้อผมซื้อผมซื้อให้ให้นายผมซื้อให้ให้
โอ้ยโคตรเยอะ
ผมซื้อให้คุณ เข้ากลุ่มยังครับเข้ากลุ่มยัง
เข้ากลุ่มเข้าเข้ากลุ่มหมดแล้ว
อ๋อเข้า
กลุ่มเฟซใช่ปะ
ใช่ใช่กลุ่มเฟสเข้าแล้วใช่ปะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเค โอเค นายจะไปฟาร์มต่อเลยไหมเดี๋ยวผมไปละ
ไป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 ผมยังไม่ได้เรียน skill เลย
โอเคขอโชคดีนะระวังคนดักเอ้ยเปลี่ยนกระเป๋าก่อนเปลี่ยนกระเป๋าก่อนเพื่อนเปลี่ยนกระเป๋าก่อน <laughs> กระเป๋ากระเป๋านี่แหละกระเป๋าเลย
ไม่เพราะพรีเมียมมันดักได้ด้วยเหรอ
ดักได้ยิงตายกันหมดเลย ตายหมดเลยไม่ว่าจะซื้อไหนดักตายหมดเลย
ถ้าทำไมเมื่อเช้า ไอ้เมื่อเมื่อก่อนหน้านี้มันเห็นบอกดีกันไม่ได้
ใครบอกเพื่อน
ไม่รู้อะแต่ไม่ได้เชื่อเลยไม่ได้ add ตี้ไว้
อ่ายิงตายหมดเลยแล้วระวังด้วย ไม่มีเซิร์ฟไหนที่จะไม่สามารถยิงกันได้เอ้ยไม่มีเซิร์ฟไหนที่สามารถไม่ยิงไม่ยิงกันไม่ได้ยิงกันตายหมด เก็บกระเป๋าไว้ด้วยนะ กระเป๋านี้ drop จาก airdrop อย่างเดียวอะ
ต้องเสื้อกระบอกไป
ก็คือ airdrop มันจะ drop ทุกๆหกชั่วโมงนะ map โคโลอะจะ drop drop Boulder City กับ Campus City สองเมืองนี้ airdrop จะ drop ทุกๆหกชั่วโมงรอเปิดแล้วกัน นายทักเฟซมาได้เดี๋ยวผมส่ง Discord ให้
ได้ได้
โอเคชื่อจักรินอะเฟซผมอะในกลุ่มอะน่าจะเห็นอยู่มั้ง รูปโปรไฟล์สีขาวอะ นี่ครับคือของผมไม่ได้มีของก็คือผู้เล่นทั่วไปครับผมสำหรับผมนะผมก็เอาไว้ยิงเอาไว้อะไรเล่นเล่นนะครับก็ไม่ได้แบบมีของ
เฟซชื่ออะไรนะจักรินเจพีป่ะ
จักรินใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ J A K K A R I N ก็ผมก็มาแจกเขานะครับผมก็แบบว่าเขาเพิ่งเพิ่งเล่นใหม่ครับผมก็มันมีคนดักฟาร์มอะไรผมก็เลยเอองั้นก็ ให้ดักฟาร์มให้อันนี้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ
เจอป่ะเจอป่ะ
เจอเจอโอเคโอเคเดี๋ยวนายกลับไปฟาร์มเลยก็ได้เพื่อนเดี๋ยวขับรถไปเดี๋ยวเราไปล็อกกี้ละ เอามาเล่นกัน skill เต็มเล่นยาวเลยไหมเนี่ย
เล่นเรื่อยๆอ่ะเล่นเรื่อยๆไม่ทำงานก็
อ๋อ โอเคโอเคได้
วางเล่น
อ๋อโอเค ไป โอเคสำหรับ การที่แบบว่าเจอผู้เล่น เรียวๆนะผมก็ขอน่าจะจบคลิปแค่นี้คือคลิปที่ทำมาแบบเร็วมากเร็วจริงๆคือผมเจออีกคนหนึ่งนะซึ่งผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ไว้ไว้เพราะนั้นก็แจกเขาเยอะกันนะแจกเขาเยอะมากนะสำหรับคนนั้นนะ ก็คือเดี๋ยว แจกปืนไปเยอะเยอะโอ้โหหลุดแขนหลุดเยอะกว่านี้อีกโอเคหลุดพอดีผมก็ขอกล่าวสวัสดีปิดคลิปไปแค่นี้พอดีครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยกดติดตามผมด้วยสวัสดีครับ